สวัสดีค่ะ ดีต้อนรับทุกท่านนะเข้าสู่ช่องแม่เบ็นกกอกนะคะ ย่าเรียกแอดนะ คุณป้ามาสักค่ำเลยสวัสดีค่ะแอด มาเร็ว
เออคุณเงียบ
<laughs> คือเงียบๆแท้
เอาไหนแบบนี้ไว้เนาะ
คุณป้าแวะมา
เออ
เดี๋ยวมันอยู่นะ
เออพัดตัวไปแล้วกันนะ
เอา
เอาซ่าเอาผลึกมาปลูกก่อนเลย
ฮะ กินข้าวบอ
ฮะ
ป้าจะกินข้าวบอ
ข้าวอะไร
เออไว้ทางไหน
เอาไว้คุณ
วันนี้จะมีอะไรวันนี้น่ะ
<laughs>
เอ็มไปตัดผมที่ไหน
เต่างอยครับ
โอ้
รอเลยให้ตัดแล้ววันนี้
ตัดผมมารอเลย
ครับ ยอมให้ตัดแล้วสบายมาก
รับนะคะ บางโมหันจะดีในพวกหันนะโมหันนะ
บอก
เออบางเธอถังอะไร
ไว้นี่ก็ได้
อืม
อ้าวมันเป็นอะไรไหนเอาเข้าไว้ไหนเถอะ
โอ้ยนี่แจกเขาเจ้าพวกเราแล้วมันแจกเขาเจ้าแล้ว
แจกเนาะมื่อเช้าก็แจกเลยเนาะ
เออ
ถามใหญ่เนาะ
เอาซ่ามาปลูกวันนี้
เออ
ซ่ามาเดี๋ยว
เอ็มเดี๋ยวแป๊บเดียวแป๊บเดียวครับ
นี่ค่ะ
นี่นะ
เข้าไปเอากระขังเข้าไปเข้าไป
นะ
เล่นไปละหลังนะ เข้าไปแล้ว
มันเอาไปเอเบอร์
กินข้าวมันหวานนะ
เออ
ชาติเพื่อนมันชาติมาเตยบอก
แม่นะ ของมาเตยทั้งเมื่อแต่ละ
วนมาเอาปูแค่
ปูโลด
คุณถัดตะกอนบอกเอาคุณถัดตะกอน แล้วในนี่ข้างในเนี่ยมันมีขายของเหรอ
อืม
มันล็อกกันพอดีล่ะ เวลาไปไหนมาแล้วไปหมด
แล้วยังเอาตัวนั้นโกบแล้วยังเอาตัวนั้นโกบมาเตย
อืม
รุ่นเดียวพ่อ
มาเตยมาใส่อีเม
กันเลยอ้าวรู้เนี่ย
ฮัลโหล
มันมืด
โอ้โห
เอ้ยเอ้ยแตน
อ้าวเอาอ้อสะก่อนนะ
โกเฟนเจ้า
เชื่อชี่เด็ก
ฮะ
มานี่มานี่โกเฟนเจ้าดิเฮ้ย
เม็ดนึง ถ้าเรากินบอก
เออเอ้ย
เอาค่อยเบิร์ด
ไม่นี่ไม่
เอาคือเอาไปหมองหัน
เอาไว้ที่เลยจ้ะ
มันก็ขวางทางเขาแล้วเนาะ
เอาไว้ที่เลยจะแจกเอาไว้หน้าเฮิรนบอก
เอาไป
ค่อยเราคุณจ๊ะ
เปิดอีกรอดหนึ่งในบอกไฟนะ
ถ้าขายของมือน่ะ
เออจานเปิดเปิดไฟ
มามันมันก็กินกาแฟอยู่น่ะนะชงกาแฟอยู่หัน
ยังมันทำไปทำเลยเหรอ
เท่านี้เลยถ้างั้นก็ วางนี่แหละ
แจกบุญกระถิ่นเป็น
ไว้งานปู่
ไม่ชอบยังเอาไหม
ไว้งานปู่อีก
อาชีพไปเลย มา โย่มันเก็บอย่าง
นี่นะอร่อยเนาะ
เดี๋ยวพ่อได้กินข้าวก็เผย
หน้ามกตัวซิ่วนั่นก็แซ่บอยู่แล้วกินน้ำกับข้าว
แล้วก็เข้า
ข้าวเรื่องกินน้ำข้าวเทงมีแพ็คของ
ไม่ได้เรื่องหอนจริงกระเป๋า ไม่หอนหรอก
มันแล้วบอก
กินแล้ว
เออ
ได้อันของป้าดาก็ของ
ยังอยู่ไหน
เออกระดาษบอกไปห้า
ของป้าดาป้ามาดูได้ยังมาเอา
นี่เหรอ
เออของเฮา ของเฮาเขียนเธอเลย อันนี้จะบูเท่า เอาไปเพื่อป้าดาไม่รอฮอตอันนี้ของป้าดา
อันนี้
ฮัลโหล เท่ากันนะสิ
เข้า
จะมีข้าวเหนียวกินเร็ว
เออ
แต่ซื้อข้าวถุงนึงข้าวงามแต่แซ่บล่ะอันนั้นนะ
อันนี้ของป้าดาตั้งหากเด้อกับ
เอาเว้ยไอ้จะรอด
ไม่ซื้อกินก็ให้เปลืองกันแล้ว
ไปข้างในเลยฮะแบบ
อันนี้นะของป้าดาอันนี้ของเฮา
อู้เอาปลาแดกมาแหลกเขา
ไม่ได้เขาแหลกเขา
อันนี้ของป้าดาเขาจะเอามาเอา
มาแดกมาเลยค่ะ
แดงเขาแดกเขา
มาว่ามีสีข้าวเขาอยู่
ตำหูแซ่บไปแล้วสลบตำมันก็
ใช่ไหม
ตัวใดตำหู
นี่นี่
ทั้งสองอันนั่นแหละตำได้หมดเลย
โอ้โห
อันไหนสีส้มมันละโหนงโหนงพิเศษกว่าสีแดง
โอ้จ้า
แต่ถ้าลองตำมันก็ได้อันเลยอะ
อืม
ไม่ต้องหรอกลงไม่ได้ กง
อันที่เหลือก็เอาไว้เพิ่มให้คู่ก็ได้
ของนาเตย
สองแพ็ค
ห้าร้อยก็ขวด
สองแพ็คเลยเนาะ
ใช่
เฮ้ย
ปึ๊บ
เอ็นต้องมาเลนเด้อหกพันเลยเป็นพลอนเนี่ยเลน
ไปอยู่ในกงจักยุยุ
รอบหน้านะ
แดงแล้วก็ส้มค่ะ
ค่อยละยางเอา
แล้วเสร็จแล้วก็
สิบรอบ
อันนี้นะคะก็
ส่งกับที่อยู่
สิบรอบ
รับแล้วนะคะออเดอร์ของ
สิบรอบสิบรอบ
ก็เบอร์ลูกพี่
คุณสมบัติกับ
เอ่อ
เออแลนก็ส่งกับที่อยู่
คุณ เปรม
เปรม
นะ
กมล
กามลค่ะรับให้เรียบร้อย
แขนหาประสบการณ์กันรวดกันแรงมาแล้ว
ยางละสี
อย่างละสีนะคะ
อยากไปในห้อง
ขอบคุณค่ะ
ต้นไอ้ไอ้เบน
ยาสีมันก็สีเดียวกันเนี่ยเปิดผู้หญิง
สีแดงแล้วก็สีส้มค่ะป้า
หนูฟ้านึกว่าฝาเขียวอยู่
เอาแม่หามาแม่
อ่ะ
อ่ะเอ็มถือกลับบ้าน
เอ็ม ถือกลับบ้านอ่ะ
ถือกลับบ้านเร็ว
เอา
อุ้มเอา
เอาไม่เอาหนูไม่กินปลาร้า
เอา เอา
มันกินไม่ได้เนาะ แม่มันมันกินไม่ได้เนาะ
มันไม่มันไม่ใช่น้ำผลไม้มันหรอ
ช่วยแม่ถือสิ
อืม
ห่วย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 
แล้วเอามาไหมคะ
เอ้ย
แล้วก็ของอะไร
เอ็มมาเร็วมาเร็วมาเร็ว
หาก็ ของมาซิ่วนี่นะ
ตั้งตั้มบ่
เดี๋ยวก็เขียนแล้วเลย
มาจ้างมาอีกก็มาเอา
อ่า นี่นะคะก็รับ
หนูแจ้งคนรู้เขียนเอาอะไรซื้อนะ
เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับนะคะ
เดี๋ยวของพ่อใหญ่ก็แม่ใหญ่ด้วยยางละแพ็คเลย
น้ำ
เออเออสองสอง
ปลาร้า นะคะจากคุณเฟรมกมล
ยางละแพ็คก่อนบ่
เอฟซีซื้อให้สองก็ต้องไปสอง
แล้วก็ คุณสมบัตินั่นเองนะคะ
ยางละสอง
ให้
ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
สิบ
ฮะ
ให้สิบขวด
เออก็สิบคนมันยี่สิบ
ก็รับจากคุณป้าเป็นที่เรียบร้อย
ของเจ้าสิบประมาณสิบสองบอ
สิบสองยางละแพ็ค
เออ
ยางละแพ็ค
เออยัง เออยังแพ้กันสิบสองอ่ะ
ก็เป็นยี่สิบสองขวดบอก เธออยู่ในเธออยู่ในนั้น เธออยู่ในนั้นเลย แล้วก็มา
อืม นี่ก็เลย
มันหวานมันหวานน้ำหมา
มาแล้วมา
โอ้ เออจะรับอยู่
อ่ะก็จะรับไปเลยวะเขาพูดเลยเมื่อไหร่
อ๋อ
ได้แล้ว
ก็แต่เขาพูดจะรับ
โอ้แพ็คของกันแบบโอ้โห
ถ้าเจ้ารับเขาก็รับน้ำหนา
เออป้าก็
เออ
ตามเมือง
ว่าละมา
จำเป็นไปซะนี่คุณละไป
อันนั้นน่ะไปเจ้าไปเฮือนประดุมอยู่บ่
อ๋อ
ไปรษณีย์ดีใจเลย
โอ้ยเขาปิดเฮิร์นได้
ใช่ ไปไปรษณีย์เฮลั่นเลย
แล้วเขายังส่วนเขาไม่เคยไป
เมื่อสองสามรอบ
ใช่
มือเขาแจกมันเด็กหรอ
กำลังตามรถตาม
เออมื่น
แมน
สีโคน
มื่นค่อยแจก
มันมอบถุงนะนะ ถุงเฮือน
ไปตำแซ่บจะบอกใคร
คือประดุมนั่น
เออมือก็ค่อยเอาไปเพิ่นก็ได้
อืม
ไปหาพ่อก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ค่ะ
ไป
หาดู
มาหาเวลาไปที่จะบอก
เดินทาง
กัน
หาร้านไส้
เกือบแล้ว
อืม
เกือบแล้ว
อะไรวะ
หาร้านไส้แล้ว
เอามันอิ่มเลย
อ๋อ
เอามาเนี่ย
คุณ
มา
อ๋อมันนอนกระถูมันละบัน
เออ อากวนลุงกวนหลาน
<laughs>
มาไม่ได้กินอะไร
อ้าขี้หูขี้ตาละคนไม่แล้ว
เพิ่นก็ขึ้นฮอดเนี่ยเนาะ
สวัสดีครับหรือยังนะ
สวัสดีครับเราสวัสดีครับก่อนเลย
สวัสดีครับ
โอ้ย
มาพี่มาดูมันนะครับเราบอกอันนี้นะครับอยู่อันนี้นะมาครับดูแล้วเร็ว
เอามาครับเพราะก็ไม่ได้แบงค์ลงแบงค์แดงของเขาก็ไม่ได้ครับแล้ว
พี่แดงเอารถมีแต่เอามา ฮัลโหลค่ะ
ไปเก็บยางบ่ได้ขายแล้วบ่ยาง
มีเสียง ไม่เสียง
ขายแล้ว
ใช่แล้วดุมากเออ
โอ้ยยายที่รักสบู่
เขาก็นะ
รักสบู่อีนายนี่น่ะ
หนูยังไม่ได้ยังไม่ได้พิมพ์ค่ะ
เขาแจกคนละก้อน
พอดีเมื่อวานมากับ
แต่งานทำกระเป๋าลืมหมอแล้วนะ
แจกคนละก้อนไปให้พญาพาเลย
ค่ะค่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
มือเด้อไม่ใช่ผ้า
เดี๋ยวหนูโทร
กาแฟให้พญาพาเลย
อ่าค่ะค่ะเดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวหนูโทรไปโทรกลับนะคะ
นี่นะคะก็ ก็
โทรไปสอบถามค่ะ
ประมาณนี้นะคะ
ค่ะค่ะ
นี่นะคะก็คุณ
สองสามมื้อนะโอ้ยจะไปอะไร
<laughs> สู้ๆค่ะป้าสู้ๆค่ะ
โอ้ย แต่ที่แน่แอร์เราอาทิตย์หน้าในวิ่งแน่นอนมันอ่ะเต็ม
ออเดอร์นะคะก็
วิ่งรถ มันบอกปูว่าทั้งหมดหกพันมันวิ่งมันบอกมันเบิร์ด
นี่
ตามตามประสบการณ์ก็รถเมื่อยเมื่อยนะ
วิ่งจักรอบ
<laughs>
ถ้ามันไม่ได้พูดรอบดิ
เออ
ถ้ามันต้องวิ่ง
วิ่งรอบองค์องค์ปู่บ่
ก็สวก็พาเดินแล้วแล้วบาทนี่กันเป็นผู้ดิ
ใช่ ไปเถอะ เลขมืออื่นนี่ก็อันนั้นแล้ว
ฮะ มันมันพรุ่งนี้ค่ะเออ
ตื่นตื่นตื่น
<laughs>
ไปลงคลิปนะลง
โอเค
ลงไม่แล้วเบิร์ดมันขับรถอ่ะลงไม่แล้วเสีย ไฟไฟนะที่อยู่นี่มีอยู่
ไปบริญญาไปไหว้ไปก่อน
นะ เติมมาแล้ววะ
อืม คุมไว้นะคะก่อนนะ
ของของเพื่อนเนี่ยบ่เนี่ยของของเจแอนแดนไก่ที่ให้เขา
เบิ่งแล้วก็ ที่แรกอันนั้นสลัดมันโอเคเลยกับน้ำปลาร้าเลยพอดีงามมันก็บอกเรา
อืม ใช่ขวดสวยด้วยค่ะป้า
อย่างที่แรกนะมันเราแตกมันเรามันเราหวานๆนะแบบ
อยากแตกต้องแตกต่างหมด
บแอน บแอนของเจแอนแดนไก่บ่
เออ
ใช่เก้าสิบขวด
แต่แอนแดงไกลเก้าสิบขวด
อืม
อ๋อ
โอ
ลงที่กก้อก
ตรงที่กกอกขอบคุณมากมาก
แล้วก็เอฟ ซี อื่นๆ ซื้อซื้อแยกอีกต่างหาก ก็คืออยู่ในกระดาษ
อืม
ไม่ใช่อันนี้อยู่ใน
รายการนี้
เดี๋ยววันไปแจกค่อยว่ากัน
เราก็ว่ากัน
พรุ่งนี้ค่อยว่ากัน
อือหือ
ก็ ให้แอลเขียนชื่อไปว่าใครแจกใครว่า
อืม
ตามแบบละ แล้วก็สิหายอยู่ว่าหายแต่คนเดียวมันกันละหลายขวดแน่แล้วแต่ นั่นน่ะ
มาแล้วแต่ละนางสีเทา
นั่นน่ะ นั่นน่ะนั่นน่ะ
พอแล้วบอกว่ามาค่อยแอดวานซ์นอนกิน
<laughs>
อุ้ย
อุ้ย
เสียงดัง
เอ็ม
พ่อไปไหนพ่อไปไหนเอ็ม
เอ็ม
กรีดยางไหนมืออื่นน่ะ มีเทคอสะพานค่ะพรุ่งนี้
เอา หือ เทคอสะพาน
เทคอสะพานห้วยประสาน
ไอ้แอนต้องไปเอามือขายเงินเท่าไหร่
เออ
เทคอแสดงว่าต้องมีแบบกับข้าว
แมนกับข้าวเครื่องดื่มอะไรเนี่ยค่ะ ก็
เอาอะไร มีส้มตำไหม
เมื่อนี้เออ
เอาเอานี่ไปก็พยังมาแทน
ค่ะ
อย่างอย่างละแพ็คไปทำบุญกับผู้หลวงด้วยเอาพยังมาแทน
อืม
เจอต่ำมะฮุ่ง
ค่ะ เสื้อตามมะฮุงเนาะ
ถ้าถ้าเธอผู้อื่นก่อนก็
ก็ ร่วมบุญกันวันนี้ก็ขอหลายๆคนได้กาแฟมาสองห่อร้อยยี่สิบซองค่ะว่า <laughs> นั่นแหละ
แต่ว่าหลายบ่เท่เท่หลายบ่
ก็เทหลายค่ะ
ไม่นี่บ่
ประมาณสามเมตรอะ
สามเม็ด
ที่มันขาดที่กว้างความกว้าง
เออ
อ๋อ
มันอะ
มันช่วงคอมันเลยนะคะป้า
เอาปลาแรกเข้าไปน้ำสองแพ็คเนาะเดี๋ยวเอามาเดี๋ยวเขาเอามาแทนแล้วก็เดี๋ยวค่อยรวมบุญไปน้ำสองพัน
ค่ะ
พันเนี่ยเนี่ยยังเฮกก็เด้อ
ได้ค่ะได้
แม่นะเฮ้อ ไม่ได้เงินแก
ปลาร้าเผื่อไปตำส้มตำกิน
ปลาร้าโอ้ยมา
ก็ไปมอบ
เอายังมาแทน
พอดีเลย
ก็ไปมอบให้อาจารย์นั่นแหละสองพันอะ
แม่นค่ะ
อืม
ต้องเข้าไปมอบ
กับปลาร้านี่แหละมอบให้ขึ้นเลยนะ
ค่ะ แล้วก็
ไม่พูดอยู่อ่ะสองแพ็ค
ปัจจัยป้าด้วยนะ หึ
เออเพิ่นเอาเสิร์ฟตำมะฮุ่งนี่เราตำมะฮุ่งหรือตำ
เสื้อตำมะฮุ่งอยู่แล้วค่ะป้า
เดี๋ยววัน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  มาเปลี่ยนอย่างมาคืน ก็อะไรเขาพูดเขาพูดก่อนเลยอัน
ก็ว่ายังยังอยู่คนคุณนั่นขอบคุณ
ที่เหลือก็